สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีเมษทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่และ ทางด้านโหราศาสตร์สากลต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีเมษทุกๆท่านกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีเมษนะ มี ดาวนะคะ ดาวเสาร์เดินถอยหลังอยู่ในเดือนที่ สิบสอง พร้อมๆกับที่มีดาวเนปจูนลอยอยู่ในเดือน สิบสอง ด้วยนะ และยังมีดาวพลูโตนะคะ เดินถอยหลังอยู่ใน เรือนที่ สิบ นะ ก็จะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของคุณและผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ ตัวเองนับถือนะคะ ในวงสังคมแวดล้อมต่างๆนะ ก็จะทำให้ ชาวลัคนาและราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องกลับไป แก้ไขสะสางนะคะ ปัญหา นะ เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานนะ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับการเงินต่างๆนะคะ ที่ บอกคนอื่นไม่ได้นะคะ ในสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ ที่คุณละเลยและผ่านไปนานแล้วต้องกลับมาแก้ไขกับมันอีกครั้งหนึ่ง บางท่านเนี่ยมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนงานนะคะ จากที่ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยน คิดที่จะได้ลงมือทำ กลายเป็นในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีเมษต้องกลับมาลงมือทำ นะ ให้มันมีความเป็นรูปธรรมและชัดเจนมากขึ้น นะคะ ยังไงเนี่ยก็ยังมีดาวพฤหัสนะคะ อยู่ในเดือนที่สองนะ ก็จะส่งผลให้การเงินของชาวลัคนาและราศี เมษเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดี แต่พอถึงเวลาที่มันดีปุ๊บเนี่ย ความที่มันยังมี ดาวพฤหัสเข้ามาใช่ไหมคะ เป็นดาวที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีดาวยูเรนัสนะ อยู่ในเดือนที่สองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็บอกได้ว่า ชาวลัคนาและราศีเมษค่อนข้างที่จะหาเงินได้ไว ได้เร็ว แต่เก็บอยู่ไหมเนี่ย อาจจะไม่อยู่ นะคะ เวลาใช้ ระวังการใช้ที่มันฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะ จะทำให้เกิดปัญหาหนี้สินตามมาได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงก็ยังมี ดาวศุกร์กับดาวอังคารนะคะ เด- เดินเข้าเรือนที่ห้านะ ก็ท่านไหนที่อยากมีบุตรมีกิ๊กนะคะ ในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะมีได้สูง ดังนั้นแล้วขอให้บริหารจัดการเสน่ห์ของคุณต่างๆให้ดี นะ ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่อนข้างที่จะมาเยอะและบรรเจิดเยอะมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นแบบช่วงเวลา อ่า ช่วงเวลาที่ alert ผิดปกติใช้คำนี้ก็ได้นะ อืม เรื่องเกี่ยวข้องกับหนี้สินและเงินของผู้อื่นนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังการที่จะต้องเข้าไป พูดคุยไปยุ่งเกี่ยวให้มันมากนักด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะยังไงดาวพลูโตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรือนที่แปดของคุณนะ เรือนเกี่ยวข้องกับเงินคนอื่น นะคะ แล้วไปอยู่ในเรือนที่สิบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ที่ชาวลัคนาและราศีเมษเนี่ยต้องเข้ากลับไปดูแลบริหารจัดการทรัพย์สินนะ ที่เป็นทรัพย์สินมรดกต่างๆ หรือคุณได้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆมาเป็นในชื่อคุณด้วยเช่นกัน นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้กันบ้างนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ของชาวลัคนาและราศีเมษมีไพ่ Major Arcana มาเพียงหนึ่งใบนะคะ นั่นก็คือ The Judgment นั่นเองนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีเมษเนี่ย อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ชาวลัคนาและราศีเมษนะ รอคำตอบอยู่ คุณจะได้รับคำตอบในเดือนนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ อ้อ บอกอีกนิดนึงนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะ ก็เดี๋ยวดาวศุกร์นะคะ จะเดินถอยหลังในวันที่ ยี่สิบสาม นะ และดาวศุกร์อันนี้นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คู่ครองนะคะ คู่หูคู่ค้าอริ นะ และยังเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินของชาวลัคนาและราศีเมษด้วยนะคะ ในเรือนที่สอง เจ้าเรือนสองด้วยเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าการบริหารจัดการการเงินต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ นะ ถ้าท่านไหนมีการหย่าร้างกันนะคะ ก็จะต้องมาตกลงทรัพย์สินสินสมรสเกี่ยวกับบุตรต่างๆเนี่ยเยอะมากมายนะคะ ระวังการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้หน่อยนะ เพราะว่า พอเมื่อดาวศุกร์ถอยหลังเนี่ย ทั้งยังเป็นเจ้าเรือนการเงินกับเรื่องคู่ปัตตนินี่ก็อาจจะเจอนะคะ คนที่เคยหลอกคุณมาก็ได้เนาะ และ การใช้เงินบริหารผิดประเภทนะคะ คนเก่า ในอดีตคนรักเก่า เพื่อนฝูงวงสังคมต่างๆเนี่ย ที่เป็นคนเก่าๆที่ห่างหายไปคุณคิดว่าคุณจะไม่ได้เจออีกแล้ว อยู่ดีๆก็กลับมาเจอกับคุณ แบบนี้นะ ชาวลัคนาและราศีเมษนะคะ ดังนั้นแล้วขอให้วางแผนรับมือให้ดีๆนะ เพราะว่าดาวศุกร์ถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย ก็จะถอยราวๆหนึ่งเดือนนะคะ ดูแลตัวเองสุขภาพการเงินตัวเองให้ดีๆนะคะ ในเดือนนี้ก็ ของชาวลัคนาและราศีเมษก็มีไพ่ Judgment มาเป็นไพ่ใบ Major Arcana เพียงใบเดียวนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณจะได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างสิ่ง ต่างๆนะคะที่ ไม่เคยคิดที่จะเข้าไปรับรู้ไปรับฟังหรือไปเห็น ก็จะได้เห็น นะคะได้รู้ได้ฟังได้แก้ไขคลี่คลายปัญหาต่างๆที่มันเยอะขึ้นในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีเมษสิ่งที่สำคัญคือคำพูดนะคำพูดการใช้เสียงต่างๆและ การใช้แนวความคิด การใช้ชีวิตก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีเมษนะคะค่อนข้างที่จะมีไพ่แทนตัวเองเนี่ยเหนื่อยหนักเยอะเหมือนกันเพราะไพ่ของแทนตัวคุณเองก็ยังเป็น สิบดาบนะสิบดาบแล้วยังมี King of Swords Queen of Swords เข้ามาอีกนะคะมาทั้งราชาทั้งราชินีและมียังมี Eight of Swords มาอีกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีเมษค่อนข้างที่จะหนักหน่วง นะหลายๆอย่างเนี่ย ต้องบุกต้องลุยต้องฝ่าฟันไปนะคะท่านไหนที่ทำงานเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำงาน โอ ที หากไม่ได้ โอ ที ก็จะเป็น โอ ฟรีที่ หามรุ่งหามค่ำอ่ะเหนื่อยหนักมากจนถึงขั้นแบบถึงบ้านปุ๊บหัวถึงหมอนหลับไปเลย แบบนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่อง เกี่ยวข้องกับความเครียดเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะออกจากงานเนื่องจากว่าทำงานเหนื่อยหนักมากนะไม่คุ้มทุน ไม่คุ้มค่าแรงที่คุณได้ลงมือทำไป นะคะมันเลยเกิดสิ่งที่ทำให้เรียกว่าความท้อใจ นะถ้าคุณทำงานที่มันหนักมากเกินไปไพ่ยังบอกเลยว่า พักบ้าง นะคะพักบ้างเพราะถ้าคุณไม่พักบ้างเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายคุณเจ็บป่วย คุณเหนื่อยคุณล้าคุณหมดแรงใจ นะเห็นไหมภายนอกเนี่ยคุณจะดูแบบเฮ้ยเอาไหวเอาอยู่ ทำได้แต่ในจิตใจคุณจริงๆคุณแบบคุณล้าคุณเครียดคุณไม่พูดคุณไม่บอกใครคุณถือว่าภาระหน้าที่อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบคุณต้องกล้าลุยคุณต้องกล้าทำ นะเนี่ย สิบเหรียญมาเนี่ยก็บอกเลยว่าทำงานหนักเกินไปนะคะ มันก็เลยทำให้ ไพ่เลยบอกว่าพักผ่อนบ้างหาอะไรกินให้มันดีๆนะหนึ่งในนั้นคือกินน้ำให้เยอะๆนะคะ น้ำที่คุณรู้สึกว่ากินแล้วกระปรี้กระเปร่าอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นแค่น้ำเปล่านะคะก็เป็นน้ำเสริมวิตามินแบบนี้นะ ติดพวกวิตามิน บี สิบสอง นะคะ B รวมเอาไว้หน่อยนะก็จะดีกับตัวชาวลัคนาและราศีเมษมากขึ้นในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าคนที่ทำงานที่เป็นข้อเกี่ยวข้องกับทักษะความชำนาญต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ หมอ นะ งานนักพากย์นะคะ งานที่ใช้แรงกายแรงใจนะคะงานนักกีฬาต่างๆที่ คุณต้องไปลงเททุ่มทุนทำ นะ จะทำงานออกมาได้ดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องอดทนหน่อยนะเพราะว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเงินเข้ามาช้า เหนื่อยมากเงินมามาก เหนื่อยน้อยเงินมาน้อยหรือบางทีเหนื่อยมากไปเงินก็มาน้อย ในความคิดคุณมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณท้อในการที่คุณจะทำอะไร นะคะ ก็ขอให้อดทนนิดนึงอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครและทุกอย่างในชีวิตจะดีนะคะพูดให้ดีคิดให้ดี ทำสิ่งดีๆแล้วทุกอย่างจะดีมากที่สุด นะคะในเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีเมษในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเข็มขัดตึงกระเป๋า มากๆมีไพ่ห้าเหรียญมานะคะตัวเองยังเป็นสิบดาบ แล้วยังมีเจ็ดเหรียญมาอีก ก็บอกด้วยว่าการทำงานการลงทุนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลา นานนะคะบางท่านในเดือนนี้บอกได้เลยว่าต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้แล้วอะ อ่า นะคะมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไม การเงินฉันถึงได้แย่ขนาดนี้การเงินฉันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้นะคะบางทีต้องมาสำรวจพฤติกรรมการใช้เงินของคุณว่าใช้เงินเกินตัวไปหรือเปล่า นะซื้อของแพงไปไหมหรือจริงๆแล้วพอทำ เรียกว่าอะไรนะบัญชีการเงินออกมาจริงๆหมดไปกับเรื่องการกินเยอะกว่าหรือการเช่าการผ่อนต่างๆที่มันเยอะเกินไปนะคะบางท่านดูสื่อออนไลน์ที่มันเยอะมากไปซื้อของแพงซื้อของจากต่างประเทศทั้งที่จริงๆ คุณไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มันก็ได้แบบนี้ มันเลยทำให้เงินของคุณหมดและหดหายไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วแม่หมอแนะนำว่าขอให้บริหารจัดการให้ดีๆพูดให้ดีคิดให้ดีนะคะการเงินคุณมีเยอะมีน้อยก็ให้บอกว่ามี นะอย่าไปบอกว่าไม่มีนะคะไม่ได้ฉัน มีเงินนิดเดียวมีเงินแบบ ฉันจนฉันลำบากฉันอัตคัดแบบนี้นะคะบอกเลยว่าคุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่คุณเชื่อและคุณพูดออกมาแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าฉันมีเงิน มีเงิน อยู่เหลือเล็กเหลือน้อยหรือกระเป๋าตังค์น่ารักอะไรก็ว่าไปเลยนะคะต้องรัดเข็มขัดให้ดีแบบนี้นะคะฉันก็รักเธอเธอก็รักฉันก็กลับมาช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ อ่าอย่างนี้นะคะก็จะทำให้การเงินของคุณ มีสภาพคล่องที่ดีมากขึ้นได้ ความที่มีไพ่เก้าถ้วยมันเนี่ยก็บอกแล้วว่าเขาอยากให้คุณไปหาคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะบางทีอาจจะเป็นคุณแม่คุณป้าหรืออะไรก็ตามแต่ต้องบอกทั้งนี้ทั้งนั้นคือ การใช้เงินการทำงานต่างๆขอให้อยู่นิ่งๆอย่างมีสติ นะคะแล้วการเงินของคุณจะไม่รั่วไหลไม่ฟุ้งซ่านเงินงานของคุณ ก็จะก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะในเดือนนี้บอกได้เลยว่ามีไพ่น้ำมาแค่ถ้วยเดียวเพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพให้ดี นะคะ หากท่านไหนคิดจะมูในเดือนนี้นะคะหนึ่ง ถวายระฆังเครื่องเสียง นะต่างๆให้กับ สถานที่ที่เขาขาดแคลน นะคะให้ได้ ช่วยเหลือนะคนที่เขากำลังลำบากในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เสียงต่างๆอาจจะเป็นผู้ที่พิการทางสายตานะคะอ่านหนังสือเสียงให้เขาฟัง แบบนี้นะก็จะช่วยให้คุณสร้างบุญสร้างกุศลได้นะคะบริจาคเลือดนะเดือนนี้แนะนำให้ไปบริจาคเลือดตรวจสุขภาพนะคะซื้อประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพติดเอาไว้เลยนะทำบุญลงศพก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอุทิศผลบุญต่างๆเนี่ยให้กับ เทวดาประจำตัวนะคะและญาติสนิทมิตรสหายต่างๆที่เป็นบรรพบุรุษของคุณ นะคะก็จะช่วยขอให้เขาเปิดที่เปิดทางเปิดอนาคตให้ จะดีกว่าเนาะหน้าบ้านในเดือนนี้นะคะถ้า ไฟนะเปิดแล้วติดสว่างนิดเดียวนะคะ มองเห็นทางไม่ชัดต้นไม้รกนะก็จัดการถอน หญ้าจัดการปรับ layout ภูมิทัศน์ใหม่ให้ดีนะคะกลางบ้านเนี่ยก็บอกได้ว่าระวังมีการทรุดตัวนะของ โครงสร้างบ้านนะคะและของที่มันมีการเสียผุพังก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะจะดีที่สุดในเดือนนี้ไม่แนะนำให้ใครยืมเงิน นะคะชาวลัคนาและราศีเมษเดี๋ยวคุณจะไม่ได้เงินคืนนะอย่าไว้ใจใครให้มากนะคะระวังการถูกแทงข้างหลังเอาไว้ด้วย นะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะเรามาระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะ อากาศต่างๆนะคะกำเริบเนาะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับช่วงขานะคุณอาจจะได้การเดินเหินที่ไม่สะดวกไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบประสาท นะคะเอาไว้ด้วยความเครียดสะสมต่างๆอาจจะทำให้คุณมีเส้นเลือดในสมองแตกหรือมีสภาวะร่างกายที่มันพลิกผันแปรปรวนจนเกิดปัญหา เกี่ยวข้องกับ ความคิดเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดนะคะแม้กระทั่งการนั่งทำงานท่าเดิมนานๆเนี่ยระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรม นะคะหมอนรองกระดูกทับเส้น แบบนี้นะมีโอกาสที่มันจะผ่าตัดได้สูงเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมลุกขึ้นมานะคะเหยียดร่างกายออกกำลังกายบ้างเปลี่ยนท่านั่งบริหาร ท่าต่างๆให้มันเยอะขึ้นนะคะก็จะดีที่สุดนะหากท่านไหนนะคะในเดือนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวและส่งผลสภาวะแทรกซ้อนต่อ เด็ก ทารกในครรภ์นะคะดังนั้นแล้วในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ ต้อง ใช้ความใจเย็นๆเข้ารูปเยอะมากนะชาวลัคนาและราศีเมษทั้งหลายคะ อืมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะคะคนโสดในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจเรื่องคู่มากมายเท่าไหร่นักเพราะว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะทำงานหาเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพขึ้นมาก่อนความรักเป็นเรื่องรองแต่ถ้าถามว่ามีแล้วดีไหม อยากมีมีได้ไหมมีได้นะมีได้แต่เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทำงานเป็นคนที่มามาไปไปอ่ะอาจจะเป็นทนายเป็นนักธุรกิจในการดีลเจรจาติดต่อสินค้านำเข้าส่งออกต่างประเทศแบบนี้นะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเข้ามานะดูให้ดีๆนะคะคนโสดเปิดใจคุยได้ไหมบอกได้เลยว่าหนึ่งดาบมาก็คุยให้ชัดเจนคุยให้เคลียร์นะคะว่าคุณอยากให้สถานะความสัมพันธ์เป็นยังไงก้าวต่อไปยังไงนะแล้วมันก็จะทำให้ชาวลัคนาและราศีเมษเนี่ย วางแผนชีวิตตัวเองได้มากขึ้นนะคะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะไพ่บอกว่าให้ดูดูกันไปก่อนดีกว่าเนาะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปนะคะจะทำให้คุณไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเครียดไม่ต้องน้อยใจนะดีกว่าคุณเลือกคู่ชีวิตมาผิดคู่แล้วทำให้ตั้งทุกข์ใจไปตลอดชีวิตนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะถ้าคุณมีความน้อยอกน้อยใจอะไรกันเนี่ยก็ต้องพูดจากันให้ดีๆนะไม่ใช่ว่าเก็บเอาไปคิดเองนะคะหากคู่ของคุณตัวคุณทำงานเหนื่อยทำงานหนักมากเกินไปอาจจะต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันว่าเราพอจะมีเวลาหาวันว่างให้ตรงกันในหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ละวันหรือสองวันนะคะเพื่อที่จะพูดคุยกันดีๆหากิจกรรม activity ต่างๆทำร่วมกันให้ดีให้สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันจะดีกว่าเนาะต่อชาวราศีเมษท่านไหนที่เป็นผู้หญิงนะคะระมัดระวังการทำงานที่มันเยอะเกินไปจนลืมสนใจคนรักของคุณเอาไว้ด้วยนะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหญิงแกร่งหญิงสตรองเป็นผู้ชายแกร่งผู้ชายสตรองเยอะมากนะชาวลัคนาและราศีเมษนะคะมันจะส่งผลกับความรักของคุณนะในรูปแบบสามีภรรยาและแฟนกันได้ว่าคุณให้ความสำคัญกับงานมากกว่าตัวเขาแล้วจะเกิดความน้อยใจจนทะเลาะกันนะคะไม่อยากให้เกิดสภาวะนั้นก็อยากให้ค่อยๆพูดจาคุยๆกันเลยนะคะดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Life Purpose นะเหล่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำให้ชาวลัคนาและราศีเมษในครึ่งปีหลังลงวางแผนชีวิตตัวเองอย่างไรนะคะใบแรกนะ You're on the right path นะคะเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาและราศีเมษคุณลงมือทำอะไรอยู่อะบอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้วไม่ว่าคุณทำอะไรคุณมาถูกทางแล้วกรุณาทำอย่างต่อเนื่องนะทำอย่างต่อเนื่องแล้วมันจะส่งผลสำเร็จให้กับคุณนะคะใบต่อมา Justice อ่าใบสุดท้ายเป็นมาคู่กันเลยนะคะครบพอดี Justice และ Nutrition ก็บอกได้ว่าทำอะไรให้ balance ชีวิตให้ดี นะคะ มีความสมดุลในทุกๆด้านนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม เดี๋ยวความยุติธรรมกำลังมาหาคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆดูแลตัวเองให้ดี นะ บริหารชีวิตให้ดี และใบสุดท้ายเป็น nutrition เนี่ย ก็บอกเลยว่ากินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้กลับมาทำอาหารกินเอง จัดโภชนาการ อาหารเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ จะทำให้สุขภาพของคุณเฮลตี้มีพลังงานที่ดีสิ่งที่ดีๆมากขึ้น พร้อมทั้งทำให้จิตใจสภาวะต่างๆของคุณมันฟื้นฟู นะ ไปได้เร็วและไปได้ไกลนั่นเองนะคะ ถ้าอยากจะทำอาชีพเสริมในการค้าขายเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินก็ทำได้นะ แนะนำให้ทำทีละนิดละหน่อยเพื่อที่คุณจะได้ไม่ขาดทุนมากมายนะนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ หรือส่งของขวัญส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเอง นะ ขอให้เป็นเดือนกรกฎาคมที่ชาวลัคนาราศีเมษได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปนะคะ ได้รักตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาและ พัฒนาตัวเองต่อไปให้เป็นคนดีของสังคมและ สร้างเรื่องราวดีๆ คุณงามความดีสิ่งดีๆ ส่งมอบให้กับผู้คนได้มา ที่ได้มาพบเห็นตัวชาวลัคนาและราศีเมษทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ